โอ้ ขึ้นจมูกไม่เอาโฮ
โฮ
แล้วเบาลงนิดนึง
โฮ
โฮโฮ กับโฮ
โฮ
เสียงหล่อๆเสียงหล่อๆไม่ใช่ไม่ใช่ความแดงไม่ใช่ความแรงความดังไม่เอาอะไรเลยเอาสบาย
โฮ โฮ
ๆเอ่อใช้คำว่า เฮ้
เฮ
ปอนดูนะปอนส่องกระจกนะปอนจะเป็นนี้ โฮ เฮ้ เอาเป็นโฮ เฮ้ง่าย
โฮ
ๆอีกทีสิคะ
โฮ
โอเคแควขอลงกว่านี้นิดนึง
โฮ
ขอกลมๆกว่านี้นิดนึง
โฮ
ประมาณนี้นะแล้วก็ลองใส่ dynamic ดูนะคะไม่ใช่ว่าต้องโฮ อย่างนี้หมดทั้งอันนะโฮ ลองเชื่อ
โฮ
ขอเบาลงขอขอแรงแล้วขอเบา
โฮ
อันนี้ตอนนี้ปอนเป็นอย่างนี้โฮ ปอนจำได้ปะปอนชอบเล่นเครื่องไปปอนโฮ นี้สิครับกลับกัน
โฮ
ดังก่อนแล้วเบา
โฮ
โอเคเบากว่านี้
โฮ
ดีขึ้นใส่ vibrate ค่ะ
โฮ
ใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้แล้ว
โฮ
โฮ
โอเคดีขึ้น ขออีกรอบนะคะ
เออช่วย
เวลาแควซ้อมหลายๆรอบอ่ะชอบให้แบบ สมมุติว่ารอบนี้ feeling ประมาณห้า ชอบให้ขึ้นไปเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วลองดูว่าเวลาซ้อมหลายๆระดับแล้วเวลาขึ้นเวทีแล้วเราลองดูว่าเฮ้ยเราใช้ประมาณไหนดีเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเรามันห้าหกหรือเจ็ดหรือแปดกำลังดีแล้วเราจะเลือกได้อะค่ะถ้าซ้อมเท่าเดิมหมดน่ะบางทีมันไม่เห็นว่าเราไปได้อีกแค่ไหน ขอขึ้นไปอีกนะเมื่อกี้ประมาณห้าขอแบบขอดูแบบอารมณ์ดีแล้วก็สบายสบายหล่อๆเพิ่มขึ้นไปอีกอีกเลเวลหนึ่งนะ
โอ้ยเล็บ พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ เออช่วยรอยเธอเป็นเนื้อคู่
ดีมาก
ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ
อ่าสบาย
แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกชื่นแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลก็ไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด ยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา สวัสดีครับคิดถึงกันหรือเปล่า
ใครคิดถึงพวกเราขอเสียงหน่อยเร็ว
ผมลิขิตบันดาลทุกอย่าง
สบายไม่กดครับ
เป็นผู้หวังหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอปนฉันยังโดนเธอให้กับฉัน
เอาลมลง
ใช่ได้ดา
เอดีขึ้น
ครับ
นะคะแต่ว่ารอบก่อนหน้านี้ปอนจะสบายกว่านี้อันนี้ยังกลับมากดอีกนิดนึงเพราะ
มันกดกดอ่ะ
รอบก่อนหน้านี้พอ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 ปอนสบายแล้วปอนไม่กดอ่ะเชสลมมันต่ำกว่าอันนี้อีกนะ แต่เรา เราเราอยู่กับมันได้ไหมอ่ะการสบายสบายอ่ะตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ว่าจะเอาไงดีวะ
ครับ ลองดูครับ
จะทิ้งเสียงไปดีไหมวะแล้วไปสบายไม่กล้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะกลัวกลัวมันลงไม่ได้อีกอ่ะแต่ต้องต้องเชื่อ เราต้องทิ้งมันอ่ะ
ถ้าตอนท้าย improvise อ่ะอย่าลากไมค์ไกลมาก
เดี๋ยวมันมันไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
ใช่มันจะไม่ได้ยิน
มันไม่จำเป็นต้องล่างเนาะ
ครับ ครับ
นะ เพราะว่ายิ่งยิ่ง stage ใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย เหมือนไม่ได้ร้องเลยอะฉะนั้นก็เสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์
โอเคครับผม
เออแต่ก็ไม่ใช่ดังลั่นไม่ใช่ฟัง balance ดีๆเพราะว่ามันไม่ใช่
จัดไปฮะ นั่นแหละพอดีพอดีฮะ
verse มันไม่ใช่แบบ คือมันเป็นมันเป็น feel เราอะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าจะร้องก็ก็นิดนึงให้ให้ไม่ใช่แบบ
จริงๆแล้วแววว่ามันอาจจะเกี่ยวก็ได้พอเราเอาออกเราก็ไม่ได้ยินตัวเองแล้วเราก็จะหาไม่เจอเหมือนกัน
เอออยากจะร้อง ครับ
อ๋อ
ลองยัดดู
โอเคครับได้
น้องครับ
จริงๆชาดีดาดีดาฮามันเกินเดียวกัน
ใช่ได้ดา
ฮา มันเกินเดียวกัน
ใช่ได้ดา ฮา
อย่าไปตะโกนแข่งกับเมย์นะ
ครับปล่อยพี่เมย์เขาตะโกนคนเดียวครับ
ผ่อนคลาย ผ่อนคลายนิดนึงผ่อนคลายนิดนึง
ผมสบายสบาย
เอาไก่เห็นเก่ง
ผมรู้สึกว่าผมร้องเบาที่สุดในชีวิตเลย
เบามาก
นะ feel น่ารักเพลงนี้
มุ่งหวัง พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนที่อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ
เฮ้ยเมย์
เออช่วยเธอเป็นเนื้อคู่
เอาใหม่ อยู่ไปกระตุกส่วนมันเป็นไปกระตุกส่วนมันเป็นฟ็อกทรอตเป็นพวกชิชะชิชะ แต่เพลงนี้เป็นบอสซ่า มันถ้าไปกระตุกอย่างนั้นมันไม่เข้าคู
ตุ๊ได้ครับ โอเค
หรือหรือเราตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดาวสร้างมาแล้ว
อ๋อเหรอไม่รู้นะตรงนี้ครูไก่ก็ไม่รู้
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
เหรอเออครูไก่ฟังเฮ้ย อ๋อแต่ถ้าเราตั้งใจก็แล้วแต่แล้วแต่เรา
แฮะ ทำไงดีครูถือว่าฟังแล้วมันดูแปลกมันแปลก
เพราะ มันมันมันไม่ใช่ดิมัน มันไม่เข้ากัน
แต่ช่วงต้นดนตรีมันค่อนข้างน้อย
ใช่ครับมันจะแบบเงียบไปเลยครู
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่า
มันค่อนข้างเงียบเลย
ไม่รู้นะแต่ครูไก่ว่าครูมันคือตามความรู้สึกของครูไก่นะแต่ถ้าเราอยากจะนำเสนออย่างนั้นก็อยู่ที่เรา
แก้ได้ครูแก้ได้
ลอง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 ดู
ลองลองดูฮะ
ครับ ได้
เพราะมันขัดเลยไง คือจากธรรมชาติที่ฟังเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนที่อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาไกลกับเธอ เออช่วยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกชื่นแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา สวัสดีครับคิดถึงพวกเราหรือเปล่าครับ
ใครคิดถึงพวกเราสองคนขอเสียงหน่อยเร็ว
ผมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาประบงทั้งยังเราจะให้กับฉัน
เอาตรงนี้
ปอนอย่าลืมเรื่องไมค์
ตรงนี้ตรงนี้ให้ปอนเขาร้องคนเดียวเลยฮะ
ใช่ได้
เออ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย
มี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 ประสาน
ประสานตรงนี้อ๋อ
พอปอนพอปอนไม่ไม่เกรงตรงนี้ตรงนี้ร้องง่ายขึ้น
ครับเออ
มาแล้วมาแล้วครับ
ไม่เห็นจะแบบ น่ากลัวตรงไหน จำไว้อยู่ว่า ร้องไม่ร้องก็ไม่รู้เนี่ยนะแต่ถ้ามาแต่ไม่ได้ยินน่ะ เออให้มันแบบ ร้องก็เป็นร้องให้รู้ว่าร้องให้ได้ยินเสียงแต่บางทีแบบร้องเงี้ยร้องหรือร้องก็ไม่รู้เพราะเสียงมันไม่ออก